นี้ให้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้คนให้ประสบความสำเร็จได้ คราวนี้เนี่ยตัวผมเองนะครับวันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของตัวของสินค้าแล้วก็บริษัทว่าเอ๊ะทำไมบริษัท Organo Gold จึงเป็นบริษัทที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับในระยะเวลาไม่นานเดี๋ยวทุกท่านจะได้ดูกัน แน่นอนครับว่าสิ่งที่จะทำให้บริษัทนั้นเจริญเติบโตก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วนั้น สินค้านะครับจะต้องมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งและสินค้าของ Organo Gold นั้นมันใช่เลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องซับซ้อนยุ่งยาก มันสามารถเข้าไปสู่มือของผู้มุ่งหวัง หรือว่าลูกค้าคุณได้ง่ายมากเลย เพราะว่ามันคือแค่กาแฟแค่นั้นเอง ใช่ครับ สินค้าของ Organo Gold นั้นก็คือกาแฟนะครับในรสชาติต่างๆ นั่นเอง คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกท่านมาดูก่อนว่า 4 ธุรกิจที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของโลกนี้ตอนนี้นะมันมีธุรกิจอะไรบ้างนะธุรกิจ ที่กำลังเติบโตนะอย่างแรกเลยก็คือธุรกิจเพื่อสุขภาพและก็อนามัย อย่างที่ 2 ก็คือธุรกิจที่เราสามารถสร้างจากที่บ้านได้นะทำรายได้จากที่บ้านได้ อย่างที่ 3 ก็คือธุรกิจบนอินเทอร์เน็ต และอย่างที่ 4 ก็คือธุรกิจกาแฟ เห็นไหมครับว่าธุรกิจกาแฟเป็นธุรกิจหนึ่งเลยครับที่ เป็น1ใน4นะของธุรกิจที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในทุกๆประเทศของโลกนี้ ซึ่งคุณสามารถเข้าร่วมธุรกิจทั้งหมดนี้ได้พร้อมกันได้เลยนะเมื่อคุณนั้นตัดสินใจเลือก Organo Gold เพราะว่า Organo Gold นั้นมีทุกส่วนนะของ 4 ธุรกิจที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะอยู่ในบริษัทนี้ คราวนี้เรามาดูกันเรื่องของกาแฟดีกว่าว่าเอ๊ะตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของกาแฟจริงเหรอนะถ้าเราขายกาแฟแล้วมันจะยิ่งใหญ่พอตลาดมันจะตันไหมเดี๋ยวเรามาดูครับว่า ตอนนี้ในกาแฟนั้นไม่ใช่สินค้าหรูหราฟุ่มเฟือยเหมือนในอดีตอีกแล้ว แต่กาแฟตอนนี้นะครับมันเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนเลยทีเดียว คุณลองนึกดูนะครับว่า ทุกๆเช้าตอนนี้ผู้คนมากมายที่ตื่นมาในทุกประเทศนั้น ส่วนมากเครื่องดื่มแรกที่เขาดื่มนะถ้าไม่ใช่น้ำเปล่าแล้วเป็นอะไร คือกาแฟถูกไหมครับ เพราะกาแฟนะครับเป็นเครื่องดื่มที่บริโภคมากที่สุดในโลกครับรองจากน้ำเปล่าแค่นั้นเอง แล้วกาแฟนะครับเป็นธุรกิจนะเป็นสินค้าที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลกครับรองจากน้ำมันนะน้ำมันขายดีมากที่สุด รองลงมาคือกาแฟ ในทวีปอเมริกาเหนือนั้น ผู้คนนะครับบริโภคกาแฟนะครับ500 ล้านแก้วต่อวัน คุณนึกภาพดูนะว่าทุกๆวันนั้นมีคนยกกาแฟดื่ม500 ล้านแก้วในทวีปอเมริกาเหนือ แต่ถ้าทั่วโลกแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้มันเป็นพันๆล้านแก้วต่อวัน นะผู้ชายหรือผู้หญิงชาวอเมริกันที่อายุเกิน 18 แล้วเนี่ยมากกว่า 80% ครับดื่มกาแฟ แล้วยอดขายกาแฟทั่วโลกนะครับเพิ่มขึ้น 20% ทุกๆปี นะทุกๆปีบวก 20 ทุกๆปีบวก 20 แล้วก็หลายๆ คนนั้นยอมจ่ายเงินค่ากาแฟแก้วละ100 บาทถึง105 150 บาทนะในปัจจุบันนี้คุณดูนะครับว่ากาแฟนั้นไม่ใช่สิ่งที่คนนั้นไม่อยากจะดื่ม แต่ว่าคนนั้นอยากจะดื่มมากเลย แล้วหลายๆ คนนั้นเมื่อชอบดื่มกาแฟแล้วเขาสามารถดื่มกาแฟได้ถึงวันละ 3-5 แก้วต่อวันเลย นั่น ผมเชื่อว่าคุณคงมองเห็นแล้วว่าโอกาสของธุรกิจกาแฟนั้นเนี่ยกำลังมาถึงแล้ว ไม่เชื่อคุณลองดูตรงนี้นะว่าทิศทางของธุรกิจระดับโลกต่างๆนั้นตอนนี้เขาทำอะไรกันบ้างยกตัวอย่างเช่น Starbucks คุณทราบดีอยู่แล้วว่านะเป็นบริษัทนะกาแฟอันดับต้นๆของโลกนะเป็นแบรนด์ที่ ยิ่งใหญ่มากนะขายกาแฟนะครับด้วยราคาแก้วละ150 บาทนะ5เหรียญ นะยังมีคนต่อคิวซื้อกันเต็มไปหมดเลย McDonald's นะครับเปิดตัวจากการเป็นธุรกิจขายแฮมเบอร์เกอร์ปัจจุบันนี้นะครับต้องเปิดนะแมคคาเฟ่ขึ้นมาเพราะเขารู้ดีว่าโอ้โหตลาดกาแฟมันใหญ่มากใครๆก็ดื่มกาแฟถ้าเขาไม่ขายนะเขาจะตกเทรนด์แล้วก็ขาดรายได้อย่างมากเลย เบอร์เกอร์คิงเอยดังกิ้งโดนัทเอยบริษัทเหล่านี้นั้นนะมีสินค้าของตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์หรือว่าเป็น โดนัทแต่ปัจจุบันนี้นะครับแม้กระทั่งโลโก้ของบริษัทเช่นดังกิ้งโดนัทเนี่ยก็เปลี่ยนจากโดนัทนะครับมาเป็นกาแฟเป็นรูปกาแฟเลยนะแล้วก็เนสเล่เอยซับเวย์เอยตอนนี้นั้นกาแฟคือสินค้าที่ขายดีที่สุดในบริษัทของเขาแล้วคุณดูนะครับว่าบริษัทเหล่านี้นั้นส่วนมากขายสินค้าหลักของตัวเองแต่ปัจจุบันนี้กาแฟเป็น สินค้าที่ทำยอดขายได้เป็นอันดับหนึ่งของเขา เพราะฉะนั้นโอกาสของกาแฟตอนนี้ มันอยู่ตรงต่อหน้าคุณแล้วและตอนนี้คุณสามารถที่จะเสนอกาแฟเพื่อสุขภาพนะ ที่ดื่มแล้วสุขภาพดีกว่านั้นให้คอกาแฟหลายล้านคนนะทั่วโลกเลยผมเชื่อว่าทุกท่านนั้นรู้จักใครนะครับที่ชอบดื่มชากาแฟกันเยอะแยะมากมายให้คุณลองนึกดูนั่นนะครับคือโอกาสและที่สำคัญคือเมื่อดื่มกาแฟของ Organo Gold แล้วเนี่ยจะทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนึกภาพนะฮะมันสุดยอดมากทำไมดื่มกาแฟ Organo Gold แล้วจึงทำให้สุขภาพดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าส่วนผสมนะที่ทรงพลังและสุดยอดพิเศษนั้น ก็คือเห็ดหลินจือธรรมชาตินะ 100% นะที่ Organo Gold นั้นได้ทำการปลูกเองแล้วก็ออร์แกนิก 100% ไม่มีสารพิษเจือปนใดๆเลยเพราะฉะนั้น เห็ดหลินจือเหล่านี้เนี่ยจะผสมอยู่ในทุกซองกาแฟของ Organo Gold เมื่อดื่มเข้าไปแล้วคุณจะเห็นเลยครับว่ามันจะช่วยให้สุขภาพดียังไงได้บ้างเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าดียังไงได้บ้างเช่นเพิ่มปริมาณออกซิเจนเข้าในร่างกายทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น ดื่มแล้วนอนหลับปกตินะไม่ใช่ว่าดื่มแล้วโอ้โหนอนไม่หลับ alert หัวใจเต้นแบบนั้นไม่มีเลยน้อยมากนะครับเพราะว่ามีการสกัดเอาคาเฟอีนนะจากปกติกาแฟ1แก้วนั้นจะมีคาเฟอีนประมาณ150มิลลิกรัมแต่ตอนนี้นั้นกาแฟ Organo Gold นั้นจะมีคาเฟอีนนั้นต่ำมากอยู่ที่8มิลลิกรัมเท่านั้นและยิ่งดื่มยิ่งทำให้สุขภาพชีวิตยืนยาว และที่สำคัญก็คือว่าทางบริษัท Organo Gold นั้นได้มีการนะมองไปถึงในอนาคตแล้วก็ก่อร่างสร้างอนาคตไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขามีฟาร์มเห็ดหลินจือเป็นของตัวเองแล้วก็มีนะ factory หรือว่าบริษัทนะที่สามารถที่จะสร้างนะผลิตภัณฑ์กาแฟแล้วก็สามารถกระจายไปสู่ทั่วโลกได้นะครับคราวนี้ มาดูผู้นำของบริษัทกันนะวิสัยทัศน์ของบริษัทนั้นผู้นำของบริษัทนั้นยอดเยี่ยมแค่ไหนทำไม Organo Gold จึงเป็นบริษัทที่เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วสามารถสร้างผลลัพธ์ได้อย่างถล่มทลายนะแล้วก็แซงนะมีข้อมูลที่เขาเรียกว่ายอดขายเอ่ยนะการพัฒนาเอ่ยนั้นแซงทุกบริษัทที่เปิดมาแล้วอย่างเยอะแยะมากมายเลยเรามาดูกันครับว่าผู้นำของเรานั้นมีใครบ้างคนแรกนะครับเราเริ่มจากคุณเบอร์นี่ชัวซึ่งคุณเบอร์นี่ชัวนั้นเป็น CEO แล้วก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งบริษัท Organo Gold ขึ้นมาท่านที่2ก็คือมิสเตอร์โฮตันบัคคนซ้ายมือนะฮะนี่คือรองประธานฝ่ายขายท่านที่3คือคุณเชนมอร์แรนซึ่งเป็นผู้นำผู้จำหน่ายอิสระ3คนนี้นะครับเป็นผู้นำพานะธุรกิจ Organo Gold ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนะด้วยสโลแกนที่ว่านำคุณค่าจากผืนแผ่นดินเพื่อผู้คนทั่วทุกมุมโลกด้วยการนำกาแฟที่ ดื่มและสุขภาพดีกว่าที่ผสมเห็ดหลินจือนั้นกระจายไปทั่วโลกนะตอนนี้ คราวนี้เนี่ยในบริษัท Organo Gold นะครับเขาจะมีมูลนิธิที่ชื่อว่ามูลนิธินโปเลียนฮิลซึ่งเป็นคนที่ทำการสัมภาษณ์ผู้ที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายแล้วก็นำมาเขียนเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Think and Grow Rich ซึ่งใครก็ตามที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้และที่สำคัญก็คือว่า หนังสือ Think and Grow Rich ที่มีคนอ่านทั่วโลกนั้น อนุญาตให้บริษัท Organo Gold เท่านั้นที่สามารถประทับตานะ ขึ้นมาอยู่บนหน้าหนังสือเล่มนี้ได้เพราะฉะนั้นนี่คือการร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญเลยที่ เมื่อจัดตีพิมพ์ขึ้นมาแล้วจะทำให้ผู้คนนั้นได้เห็นว่าธุรกิจ Organo Gold นั้นยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของผมนั้นก็ได้แบ่งปันในเรื่องของผลิตภัณฑ์แบ่งปันในเรื่องของผู้นำของบริษัทเรียบร้อย